ค่ะเข้ามาสู่ช่วงที่ของเรากับ Zaratree
ครับผม
วันนี้เรามีแขกพิเศษอีกหนึ่งท่านที่นำมาให้สัมภาษณ์วันนี้แนะนำนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับ ก็เป็นนะครับเป็น PR Manager ของที่นี่นะครับแล้วก็ ชื่อคุณพี่อุษานะครับต้องขอบคุณมากๆเลยเบื้องต้นเลยนะครับขอขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมา
ค่ะ ค่ะ
ให้ข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็หลังจากที่เราอิ่มหนำสำราญนะครับไปกับรสชาติอาหารที่เรียกได้ว่าอร่อยมาก
สำราญ อร่อยมากอร่อยเวอร์อร่อยจัดอะแซ่บเวอร์
ไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงนะจ๊ะนะจ๊ะ
ที่นี่เอง
ที่นี่เองที่เซ็นทารา
ขับรถเสียค่าน้ำมันประมาณเท่าไหร่200ไหมเกินไหม
นั่งสองแถวมาเหอะ
เวอร์ไปปะสองแถวเหรอ
ก็คืออยากจะ present ว่าที่นี่ไปมาสะดวกมากๆนะครับที่ซอยนาเกลือนะครับแล้วก็
ค่ะ
centara grand ใครๆก็รู้จักครับและที่สำคัญคืออาหารที่นี่อร่อยมากๆวันนี้นะครับ พี่อุตสาของเรานะครับก็จะมา
ตอกย้ำกระทืบไลค์ให้เรารู้ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆบ้าง
ที่นี่มีอะไรบ้างแล้วก็ยิ่งในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับรักแม่คิดถึงแม่
คิดถึงมาจัดมาค่ะ
เรียนเชิญเลยครับว่าช่วงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้มีอะไรยังไงบ้างอยากจะฝากอะไรไปยังไงเรียนเชิญเลยครับผม
ค่ะ
สำหรับเทศกาลวันแม่นะคะสำหรับคุณลูกๆทั้งหลายนะคะทาง Centara Grand Mirage Beach Resort นะคะอยากจะขอเรียนเชิญให้พาคุณแม่มา
ค่ะ
ชิมอาหารเรามีโดยเฉพาะวันแม่วันที่ 12เรามีบาร์บีคิว on the beach
อ่า
นะคะ คุณลูกพาคุณแม่มา ตั้งแต่ 4 ท่านขึ้นไปรวมคุณแม่ด้วยนะคะ
เราฟรี
มา 3แต่มา 4 จ่ายแค่ 3 คือคุณแม่ฟรีไปเลย
อ๋อ
999 บาท รวม soft drink
รวม soft drink แล้วโอ้แม่เจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ไม่นี่กำลังนั่งคิดอยู่ครับว่าเอ๊
ที่บ้านมีกี่คนจะ อะไร
ต้องพาคุณแม่มา
อ๋อใช่คุณแม่
วันที่ 12วันที่12จะพาคุณแม่มาที่นี่ดีกว่านะครับเพราะว่า
ทำตานั่งซึ้งอะ
คือด้วยความที่เราเป็นคนน่ารักแล้วก็เรารักคุณแม่ด้วยและที่สำคัญก็คือที่นี่นะครับจัดให้กับคุณแม่โดยตรงเลยนะครับก็ จะรออะไรเลยครับก็ต้องมาเดี๋ยวพาคุณแม่มานะครับก็อย่าลืมนะครับวันที่12นะครับที่สำคัญจะมีอะไรนะครับมีบาร์บีคิว
มี
on the beach อะไรสักอย่างนะครั่บ
ใช บาร์บีคิว on the beach แล้วก็มีเมนูพิเศษของเชฟปีเตอร์ไหลนะคะ
ค่ะ
ครับแน่นอน
Iron Chef ของเรา
นะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่ามาที่นี่นะครับช่วงวันแม่นะครับวันแม่แห่งชาตินะครับก็มา4ท่านจ่ายแค่3ท่านคือคุณแม่ฟรีอยู่แล้วคุณแม่ฟรีอยู่แล้วดังนั้นก็
ฟรีค่ะ
มาทานอาหารที่เรียกได้ว่าไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงเชฟปีเตอร์ไหลนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมีบาร์บีคิว
ค่ะ
on the beach
เยอะนะ
อ๋อ อามก็
มาโรงแรม5ดาวอ่ะแค่ขวดละ999อ่ะลูกกี้ไม่อยากเชื่อ
ใช่เพราะว่า
ฝันปะตอบได้ปะ ตื่นปะ เจ็บปะ
น่าเจ็บสิครับนั่นมือเหรอครับน่ะ
เจ็บเหรอโอ๊ยมือ
เล่นอะไรก็ไม่ได้นัดไม่ได้แนะกันเลย
ไม่ได้แนะไม่ได้แนะเลย
เพิ่มเติมครับช่วงนี้ก็ต้องบอกได้ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ในส่วนของร้านอาหารนะครับแล้วก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับบรรยากาศที่นี่ดีเวอร์นะครับแล้วก็
ค่ะ ดิม ดีเวอร์
เป็นส่วนตัวนะครับที่สำคัญคืออาหารอร่อยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาตินี้นะครับ7-14 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถึงวันที่ 14นะครับเรียนเชิญเลยนะครับที่เนี่ยที่
ค่ะ ห้องอาหาร
เซ็นทรัล
Ginger and Lime ของ Centara Grand Mirage นะคะ
จินเจอร์แอนด์ไลม์
ที่นี่ ที่เราเรียนไว้เบื้องต้นว่าเชฟปีเตอร์ไหลจะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 14 นะคะ
ค่ะ
มื้อกลางวันสำหรับคนที่เป็นติ่มซำ lover
หนูคนนึงแฟนพันธุ์แท้ติ่มซำค่ะ
ผู้ที่ ค่ะคือผู้ที่ชื่นชอบติ่มซำนะคะ เชฟเขาก็มีมาให้นะคะนำเสนอแต่เป็นอีกห้องอาหารหนึ่ง Oasis อยู่ใกล้ๆกันเดินไปนิดเดียวนะคะมื้อกลางวันจะอยู่ที่ห้อง
อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
Oasis เข่งหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นที่ 49 บาท
ไม่ใช่ไก่กาแบบกุ้งก็กุ้งตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไอ้ตายตายตายโอ้ my god Zaratree ใหญ่จะมาสร้างตอนกลางวันแล้วล่ะคุณวูดดี้
นะคะเริ่ม ต้นที่ 49 นะคะ
ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าเริ่มต้นที่49
อืม
บาท
อืม
นี่กำลังนึกภาพอยู่ครับว่าทำไม
ติ่มซำซาลาเปาขนมจีบอะไรเงี้ยค่ะคือราคาเริ่มต้นตรงนั้นแล้วก็ ส่วนมื้อเย็น
ค่ะ
มาที่นี่ค่ะ
อ่า
มื้อเย็นก็เชฟปีเตอร์ไหลก็ standby อยู่ที่นี่เหมือนกันก็จะขายเป็น à la carte เมนู
อืม
ก็จานละประมาณตั้งแต่200กว่าบาทเท่านั้นเองอืม
ไม่ได้เยอะแสดงว่า budget เรา 1,000 บาทก็สั่งได้หลายจานอยู่นะคุณวูดดี้
ต้องบอกได้เลยนะครับว่า รายการของเราเนี่ยนะครับคือมีคำสั่งให้เรา manage เงิน 1,000 บาทดังนั้นก็คืออันนี้คือแบบคือไม่ต้องพูดถึงเลย
ใช่ให้เกิดประโยชน์
พอยิ่งกว่าพอต้องเหลือด้วยนะครับก็คือต้องบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มจริงๆ
อืม ค่ะถ้ายังไงต้องขอบคุณคุณพี่อุตสามากค่ะสำหรับข้อมูลสำหรับวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม แล้วก็นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่ เซ็นทรัลแกรนด์นะครับที่นี่นะครับที่ซอยนาเกลือ16ถูกไหมครับ
16 ค่ะ
ค่ะ
ซอยนาเกลือ16นะครับก็อย่าลืมมาที่นี่นะครับแล้วก็ร้านอาหาร Ginger and Lime ครับโดยเฉพาะช่วงเทศกาลวันแม่นี้นะครับก็ 7-14 นี้นะครับที่ centara grand นะครับที่ในส่วนของร้านอาหาร Ginger and Lime นะครับแล้วก็จะมีปีเตอร์ไหลนะครับเชฟกระทะเหล็กแล้วก็เมนูติ่มซำ
รอทุกท่านอยู่ ใช่
แล้วก็แพ็กเกจสำหรับคุณแม่โอ้โหจะรออะไรอยู่ครับมาเลยครับเพราะว่าวันนั้นวูดดี้จะมาแน่นอนกับคุณแม่
มาค่ะ ค่ะเจอกันค่ะ
อุ้ย ตกใจไม่เข้าสิงเลยล่ะ
บ้าเหรอ Nookie ไม่ใช่ผีแพงนะ อาเมนโอ้ยโอ้ยเต้นเล่นเล่นเรื่องเขาตึกแขกใช่ปะ
น่ากลัวไม่เข้าสิงกันเลยล่ะ ความสามารถพิเศษความสามารถเยอะมากๆเลยนะครับ
นี่ น่าจะพูดได้พิธีกรได้ยังสิ่งได้นะคะ
เข้าสิงได้ด้วยที่สำคัญนะร้องเพลงจีนได้ด้วยอ่ะนิดนึง
ขอท่อนฮุกได้ปะเดี๋ยวรอไต่กลับไปท่อนฮุกแล้ว
คืออย่างนี้นะครับคือได้บรรยากาศแบบว่า คิดถึงแม่อะ
คิดถึงตรงไหนเขาร้องเพลงจริงคิดถึงแม่ตรงไหนเนี่ย
ไม่คือมันเพลงเย็นๆไงครับเพลงเย็นแล้วก็แบบ ได้บรรยากาศแบบอย่างเงี้ยครับก็คิดถึงแม่
ทำไมคุณแม่กับวูดดี้นี่อยู่ห่างไกลกันเหรอคะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็คือมันแม่จะคิดถึงใครแล้วครับ
ว้ายนี่ย ชินนี่
ยาสีฟันหลอดละ10 บาท จริงๆ
ปากไม่เหม็นบ้าเขาเข้าหาหมอฟันตลอดตลอดตลอดเว้
ยาสีฟันหลอดละ10 บาทนะจ๊ะ
เขาไม่
การแปรงฟันไม่ใช่เรื่องยากจริงไม่ใช่เรื่องยากจริง
แต่ที่ยากกว่าคือขี้เกียจไง
คืออย่างนี้คือเอามีสาระหน่อยคือตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทาร่า
ใช
นะครับแล้วก็
่
เรา เทปนี้นะครับเราต้องบอกได้เลยว่าคือเราจะไม่ดื่มนะ
เหรอจริงอะ
เพราะว่า
วูดดี้ทำได้เหรอ ได้ข่าวว่า
ทำได้ดิ
alcoholism ไม่ใช่เหรอ
ได้กลิ่นไหมล่ะ
เหม็นมากคุณผู้ชมอยากจะมีแบบว่าประสาทสัมผัสรับรู้กลิ่นได้อะ <laughs> เยอะอะ
คืออย่างนี้ คือ เราจะไม่ดื่มอาทิตย์นี้แล้วก็เราจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจที่มีเรา
ใช่ ใช่แบบประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา งดเหล้าเข้าพรรษากันไปเลยทีเดียว
ใช่ วันนี้ก็เราเน้นแบบเน้นทานอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือต้องฝากด้วยเลยว่ารักแม่มากๆนะครับในช่วงวันแม่แห่งชาตินี้นะครับ
ใช่นุกกี้ก็รักแม่มากรักนะจุบุจุบุเงี้ย
สวยแต่สวยวันนี้ต้องบอกเลยว่าภูมิใจมากที่มีเพื่อนสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็วันนี้น่ารักจริงๆ
น่ารักน่ารักนุกกี้ก็จะแบบดีใจมากๆจริงๆบอกธีมอะ
เป็นคนสวย สวยแบบนี้นะครับเดินไปไหนมาไหนนี่หมาไม่เห่าเลยนะครับ
ทำไม
หมาหอน
<laughs> เกินไปวูดดี้อะเยอะก่อน
อย่างนี้ ไม่คือจริงๆก็เห็นอย่างนี้จริงๆส่วนมากจะเป็นแบบนี้สวยแบบนี้จริงๆสวยแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้น่าไปต่อยมวย1
สวยเป็นหมาเห่าหมาหอน
2ไม่ควรเกิด3ก็เดินไปหมาไม่เห่าหมาจะหอน
เกินไปไม่ใช่ยานกันผี
ภูมิใจไม่อยากจะบอกว่าภูมิใจที่มีคุณเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็
อ๋อเหรอได้ถามฉันบ้างไหมว่า
นี่สีผมหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ฉันสกอตไบรท์
สีเขียวโอ้โหทำ คิดไหม
ไม่คิดไม่คิดไม่คิดเลยไม่คิดเลย
ปรึกษาใครไหม
ไม่ปรึกษาเลยคุณแม่บอกว่าคือดีแล้วดีแล้วคุณลูกทำอย่างนี้คุณแม่ดีใจ
ลมเสีย ลมเสือ
ลมเสีย
ช่วงนี้เราต้องบอกเลยว่าช่วงนี้คือแบบยังไงอะเป็นช่วงวันแม่เราต้องทำตัวแบบน่ารักแบบนี้เห็นไหมครับ
เออ ทำตัวแบบน่ารักใสๆจริงๆแล้วเราไม่ต้องแอปทำเลยนะคือมันมาจากข้างในอยู่แล้วใช่แบบว่าการที่เรามาเล่นอะไรแบบเนี้ยโหแบบดีใจอ่ะแล้วแบบวันนี้แบบว่าที่สำคัญแบบ
ก็มันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
ใครจะนึกใครจะฝันว่าผู้หญิงธรรมดาหน้าตาชะนีธรรมดาทำแบบธรรมดาแบบเนี้ยกับ พวกสับสนทางเพศอย่างวูดดี้อ่ะ
เราไม่ได้สับสนนะครับจริงๆเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็มี
จริงเหรอ
หลายท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับคงสงสัยนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ
confirm ฟันธงเป็น
อ๋อเป็นครับ ไม่ใช่บ้าเหรอก็คือเป็นผู้ชายนะเป็นผู้ชายแท้ๆเลยนะครับ
เออที่มีผัวเป็นผู้ชาย
แต่บังเอิญชอบ ไม่ แต่ชอบผู้ชายครับบ้าหรือเปล่าเลอะเทอะ
เลอะเทอะไม่นุกกี้กำลังจะบอกว่าวันนี้ดีใจมากได้มาเล่นชิงช้าของในส่วนของสวนสนุกสวนเด็กเล่นของ
ชอบ
Centara Grand
ช่วงอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าไงนะ
ช่วงวลีเฮเซลาตี
อ๋อมีช่วงวลีอ๋อถ้าเกิดเป็นพิธีกรที่นี่มันจะต้องมีช่วงวลีฮาด้วยใช่ไหมครับ
เออ ใช่ใช่วูดดี้จะไม่ทำงานจริงเหรอแย่จัง
ว้าว เอาอะไรดีนะ
คัดออกดีไหมอะ ไม่ได้ทำการบ้านใช่ป่ะ
อ๋ออ่ะนึกขึ้นได้พอดีช่วงนี้เข้าพรรษาใช่ไหม
ใช่ค่ะชิมิชิมิ
ก็ต้องขอฝากไว้เลยนะครับในช่วงวลีฮาซ่าราตรีนะครับก็ฝากไว้ว่า
ซาราตรี
เข้าพรรษานะครับ ส่วนใหญ่คนเข้าวัดทำบุญ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปอยู่ในใจคุณ ต้องทำยังไงนะ
ทำยังไงอะวันนี้บ้าเขินนะ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ขอแชร์นะ
บ้า ขอแชร์มุกนี้มันเกลื่อนแล้วว่าเธอเล่นเยอะไปป่ะ
ก็มันช่วงเข้าพรรษาครับคุณผิดไหมอ่ะ
เออ ไม่ผิดไอ้ช่วงวลีแฮไม่ผิดแต่ขอแชร์ตั้งแต่ต้นประโยคตั้งแต่ต้นเทปแรกยันจนปิดเทปแล้วนะ
ก็ทุกครั้งถ้าเกิดเราชอบอะไรในเฟซใช่ป่ะเราก็กดไลค์แล้วกดแชร์อันนี้ก็เหมือนกัน
แค่กระทืบไลค์ก็พออ่ะแชร์
อันนี้คือชอบมากก็คือน้ำตาจะไหลอ่ะ ขอแชร์นะ
สามารถติดตามเราสองคนได้ทุกวันเสาร์ตอน 6:30 นแล้วก็วันจันทร์ตอน
ครับผม
3:30 น
แน่นอนที่สุด
และวันสุดท้ายในวันพุธตอน 4 ทุ่มครึ่ง
ครับผม
ที่สำคัญเรามีอะไรอีกมีเว็บไซต์ใช่ไหมมี Facebook
ต้องครับก็ไปที่
รู้ไหมว่า Facebook อะไร
แน่นอนสิครับถึงแม้จะมาใหม่นะครับแต่ว่าข้อมูลแน่นปึกเลยนะครับ
เปิก
Facebook นะครับแล้วก็ slash นะครับ Zaratree นะครับตามตัวเลยนะครับ Zaratree
แล้วถามว่าเข้าไปทำอะไรได้บ้างภาษาอังกฤษยา
ภาษาไทยนะครับ อุ้ย
<laughs> นั่นไงแม่ข้อมูลแน่นปึก
สามารถที่จะเข้าไปแนะนำนะครับว่าต้องการให้เราแบบไปถ่ายที่ไหนซูมที่ไหนและกิจกรรมอะไรนะครับแล้วก็มีการติชมได้ที่สำคัญก็คือเข้าไปให้กำลังใจเราได้นะครับว่า
ใช่ ใช่พิธีกรคู่นี้มันน่าจะพัฒนาได้แล้วนะมันไม่ไหวจะเคลียร์หรือปลดแม่ทั้งสองคนเลยดี
บ้าเหรอแล้วเอาอะไรกินอ่ะ
<laughs> แรง ไม่รู้นุกกี้ไม่มีอะไรกินอยู่แล้วเขาทำรายการนี้รายการเดียว
คืออย่างนี้คือที่สำคัญสามารถไปดูเราได้ที่ YouTube ด้วยนะครับ
เออใช่ YouTube ใช่ใช่
ไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ตรงๆเลยนะครับว่าซ่าราตรี
ซาราตรี ZARATREE ค่ะจะเข้าไปเจอ
ภาษาอังกฤษไปอ่ะ
ไปอ่ะคือจริงๆเรียนจบออกฟอร์ด
นี่ก็โอ้โหตายละแย่เลย
นี่
ไม่คือนี่โรงเรียนธรรมดาโรงเรียนวัดไงก็เลยไม่นี่
บทวัดอะไรวัดอีดอนวัดดอน
วัดไทยในอเมริกาครับ
แรงอ่ะจริงๆอ่ะวูดดี้โปรไฟล์ท่านสวยนะคะท่านจบจากฟลอริดา
จริงๆ
ไม่ใช่ฟลอริดาเอาได้เหรอโอเคค่ะยังไงเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมในวันนี้นะคะแล้วก็มาเจอพวกเราใหม่
ได้จ้ะ อย่างนี้เทปนี้คืออย่างนี้เราก็
อะไร
ช่วงลาก็คืออย่างนี้อย่าลืมนะครับรักแม่มากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมเราด้วยนะครับเทปนี้เป็นเทปแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะ
จะเป็นเทปสุดท้าย
น่าจะเป็นอย่างคืออย่างนี้คือวันนี้จะสัญญานะครับว่า Zaratree ของเรานะครับจะนำความสนุกแล้วก็ความมันแล้วก็ไปซูมสถานที่ที่แบบ
มันน่าติดตามน่าค้นหาเนอะด้วยงบประมาณ
น่าติดตาม
1,000 บาท
ต้องตามใช่
ใช่
แค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเราสามารถที่จะ
ใช่ค่ะถ้ายังไงวันนี้เราสองคนขอลาไปค่ะหมดเวลาเมาท์มอยแล้วแหละคุณผู้ชมเบื่อแล้วสวัสดีค่ะ รักแม่มากๆนะคะจุ๊บๆคุณแม่ค่ะ